สวัสดีค่ะนักเรียน ห้องเรียนครูเจี๊ยบมาแล้วจ้า คณิตศาสตร์ชั้นป .3 เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะเรามาดูหน้า 182 กันนะคะนักเรียน ในเรื่องของการหาผลคูณของจำนวน 2 หลักกับ 10 20 30 แล้วก็จนถึง 90 เนาะ ครั้งนี้จะเป็นเรื่องของคูณกับจำนวน 10 นะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 7.4 นะคะ หาผลคูณเนาะโจทย์ให้มาก็คือข้อที่ 1 10 คูณกับ 18 นะคะ เราเห็นแล้วว่ามี0 1 ตัว เราก็เติม0ไปก่อนค่ะนักเรียนนะคะ จากนั้นเราจับ 1 มาคูณกับหลักหน่วยนะคะ1คูณกับ 8 ได้ 8 1 ไปคูณกับหลัก 10 1คูณ1ได้ 1 ตอบเลยค่ะ180 ข้อที่ 2 10 คูณกับ 31 มี 0 1 ตัวเติม 0 นะคะ จากนั้นนำ1คูณกับหลักหน่วย1คูณ1ได้ 1 1คูณกับหลัก 10 1คูณ3ได้ 3 ตอบ 310 ข้อที่ 3 74คูณ10 มี 0 1 ตัวเติม 0 นะคะ จับ 1 คูณกับหลักหน่วย1คูณ4ได้ 4 1คูณกับหลัก 10 1คูณ7ได้ 7 นะคะ ได้ 740 ไปอย่างไวเลยนะคะ เริ่มข้อ 4 นะคะ 62คูณ10 นะคะ มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 2 ได้ 2 1คูณกับ 6 ได้ 6 นะคะ ได้ 620 ข้อที่ 5 98คูณ10 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 8 ได้ 8 1คูณกับ 9 ได้ 9 นะคะ ได้ 980 นะคะ ข้อที่ 6 10คูณ49 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 9 ได้ 9 1คูณกับ 4 ได้ 4 ได้ 490 ต่อไปข้อที่ 7 10คูณ55 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 5 ได้ 5 1คูณกับ 5 ได้ 5 นะคะ ต่อไปข้อ 8 10คูณกับ 86 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 6 ได้ 6 1คูณกับ 8 ได้ 8 ได้ 860 ข้อที่ 9 67คูณ10 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 7 ได้ 7 1คูณกับ 6 ได้ 6 ได้ 670 นะคะ ข้อที่ 10 71คูณ10 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 1 ได้ 1 1คูณกับ 7 ได้ 7 ตอบ 710 ข้อที่ 11 10คูณกับ 39 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 9 ได้ 9 1คูณกับ 3 ได้ 3 ได้ 390 ข้อที่ 12 57คูณ10 นะคะ 0 มี 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 7 ได้ 7 1คูณกับ 5 ได้ 5 ได้ 570 ต่อไปข้อที่ 13 48คูณ10 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 8 ได้ 8 1คูณกับ 4 ได้ 4 ได้ 480 ข้อที่ 14 83คูณ10 มี 0 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 3 ได้ 3 1คูณกับ 8 ได้ 8 ได้ 130 ข้อที่ 15 84 คูณ 10 มี0 1ตัวเติม0 1คูณกับ 4 ได้ 4 1คูณกับ 8 ได้ 8 ได้ 840 ข้อสุดท้าย 16 29 คูณ 10 0 มี 1 ตัวเติม 0 1คูณกับ 9 ได้ 9 1คูณกับ 2 ได้ 2 ตอบ 290 จบหน้า 182 นะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามห้องเรียนครูเจี๊ยบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ